เขาว่ากันว่าคนเราสามารถเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้
ที่นี่ที่ไหนอะ
ใช่ธีระรึเปล่า บ้า
เราเป็นใคร
ขอน้ำหน่อยสิ
จำโฆษณานี้ได้ไหม หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
บิ๊กซีเหรอ
เซเว่น หมอสรุปอาการว่าเป็น ภาวะสูญเสียความทรงจำในอดีตระยะยาว Retrograde Amnesia พบในผู้ป่วยความทรงจำเสื่อมส่วนใหญ่ แมสมาก ก็เป็นอาการหลงลืมเหตุการณ์ ก่อนที่จะเกิดเหตุทั้งหมด แต่ยังสามารถจดจำการอ่าน เขียน กินข้าว ทำอะไรอะไรในชีวิตประจำวันได้ปกติ ส่วนความทรงจำระยะยาว จะกลับมาในอีก สามถึงหก เดือน
ใครเอาขยะมาทิ้งเนี่ย สกปรกชะมัดเลย
เฮ้ย
ใครเอามาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย เอาทิ้งดีกว่า เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ ออกไป ทำอะไรกันหรอ
ลอกการบ้านเพื่อน
เอ้า จะลอกทำไมอ่ะ
ก็เราทำไม่เป็นไงเราเลยต้องลอก
ทำข้อไหนไม่ได้หรอ
ข้อนี้
มาเดี๋ยวเราสอนนะ อันนี้คือสะท้อนรูป A อันนี้มันเท่ากันทุกประการ ก็คือมีสองรูปที่เหมือนกันทุกประการ มีมุมแล้วก็ด้าน เป็นตัวย่อคือดอมดอก็คือด้านมุมด้าน ก็ประมาณนี้ แล้วก็อันนี้รูป A เท่ากันทุกประการกับรูป B ก็คือมันก็คือเหมือนรูปเหมือนกันนี่แหละ แต่แค่แบบเปลี่ยนตัวอักษร เองน่าจะทำได้นะ มันง่าย เองเข้าใจใช่ไหม เราไปก่อนนะ โอเค
มันเป็นไรอีกแล้ววะ ใช่ปะ
เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเนาะ
สิ่งที่คนอื่นสงสัยในการกระทำ
โตเร็วๆนะ ครูคะเดี๋ยวหนูช่วยค่ะ
อุ๊ยขอบใจมากลูก
ค่ะ
กับบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อาจจะเป็นแค่ ช่วงเปลี่ยนผ่าน แต่เมื่อเทียบกันแล้ว เราเลือกที่จะทำความดีได้ ไม่ว่าก่อนหน้านี้เราจะเป็นยังไง คนอื่นจะคิดยังไง กับสิ่งภายนอกที่เขามองเห็น แต่หลังจากนี้เราเลือกที่จะทำดีได้ โดยไม่จำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้ แค่เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นส่งผลดีกับตัวเรา คนรอบข้าง และความสุขที่ใจ ที่ได้ทำความดี ก็น่าจะเพียงพอแล้ว